อ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันครับคุณผู้ชมครับตำรวจนั้นเปิดหลักฐานมัดตัวแก๊งรถกระบะแต่งซิ่งนะฮะปิดถนนที่ถนนสุวรรณภูมิสาย 4 ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ประลองความเร็วกันนะครับระหว่างที่กำลังประลองความเร็วอยู่นั้นเจ้าหน้าที่การท่าซึ่งจับตาดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยประสานตำรวจทหารเข้าปิดล้อมแล้วก็จับกุมในทันทีนะฮะ นี่คือภาพวงจรปิดครับ เย็นวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาจับภาพกระบะแต่งซิ่งจำนวน 7 คันกำลังปิดถนนเพื่อทำการประลองความเร็วกันบนถนนสุวรรณภูมิสายที่ 4 ในท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะภาพอีกมุมนั้นคุณจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามี 2 ใน 7 คันขับตีคู่ในลักษณะแข่งกันบนท้องถนน นะฮะ หลังจากเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจับตาพฤติกรรมจากกล้องวงจรปิดตามมุมต่างๆเนี่ยพบว่าเข้าข่ายการแข่งขันกัน เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งทหารแล้วก็ฝ่ายรักษาความปลอดภัยฝ่ายจราจรการท่าสนธิกำลังปิดล้อมหัวท้ายครับแล้วก็สามารถจับกลุ่มรถกระบะทั้ง 7 คันได้พร้อมกับคนขับก่อนจะนำตัวมาแถลงข่าวที่สภ.สุวรรณภูมิจากนั้นตำรวจนั้นดำเนินคดีผู้ต้องหาทั้ง 7 คนครับในข้อหาขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือว่าทรัพย์สินขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นจากนั้นยึดรถ 7 คันไว้เป็นของกลางในคดีอาญาแล้วก็ดำเนินการตามคำสั่งคสช.ที่ 22/2558 นะฮะ นายกิติพงศ์กิติขจรครับรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นเปิดเผยบอกว่าได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดยานพาหนะตลอด 24 ชั่วโมงในถนนสายหลักครับทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่มีพฤติกรรมรวมกลุ่มกันส่อเจตนาแข่งขันทั้งในเขตท่าอากาศยานเนี่ย อันนี้ต้องยิ่งโดนจับ และเมื่อพบเห็นครับจะระดมกำลังเข้าจับกุมในทันที สนามบินก็ได้ตั้งศูนย์เฝ้าระวังผ่านทางกล้องวงจรปิดอย่างเข้มงวดดังนั้นเตือนกันไว้นะครับอย่าคิดนะว่าเขาไม่รู้ ไปแข่งแถวนั้นเขารู้หมดเพราะว่ามันมีกล้องหมดนะฮะฟังเสียงรองผอ.หน่อยครับ
รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ต่างๆนั้น ผมขอวิงวอนอย่างนี้เลยนะครับว่าโปรดให้ไปใช้ในสถานที่อื่น อย่าเข้ามาใช้พื้นที่ในเขต ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเราในการรวบรวมหรือจะเป็นการมีตติ้งกันนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราตรวจพบเราก็จะต้องทำการผลักดันให้ท่านออกนอกพื้นที่ของเราไป
มาต่อกันนะครับเรื่องนะฮะเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นลำไยไหทองคำครับนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังพร้อมกับเพื่อนร่วมวงทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพี่โน้ตมือกีตาร์หัวหน้าวงกลับบ้านเกิดหลังญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดหนองคายครับ ลำไยไหทองคำครับนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังพร้อมกับเพื่อนในวงนะครับจุดทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายประเมศเหมังหรือว่าโน้ตมือกีตาร์เขาเป็นหัวหน้าวงแบ็กอัพของ ไหทองคำเนี่ยแหละนะครับก็ไปทำพิธีกันตรงจุดเกิดเหตุ ที่เกิดเหตุรถตู้ชนท้ายนะฮะของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพัทลุงในพื้นที่โคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับเชิญดวงวิญญาณคุณโน้ตกลับบ้านที่จังหวัดหนองคายขณะเดียวกันญาติเดินทางไปรับศพโน้ตกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไพรสนสันติธรรมจังหวัดหนองคายแล้วเมื่อวานนี้ลำไยไหทองคำครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุอาจารย์โน้ตกล่าวกับคณะว่าขอให้ทุกคนเดินทางไปข้างหน้าไม่มีลางสังหรณ์อะไรหลังจากนี้ทางคณะก็จะเดินทางต่อไปเดินหน้าต่อไปขอให้อาจารย์โน้ตเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สุคติฮะ
ในเรื่องของวงอะครับ
ก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะเพราะอาจารย์โน้ตแกเป็นคนจริงจังกับงาน
ตอน
แล้วก็เมื่อตอนที่อุบัติเหตุ มีเด็กในวงก็ได้ยินเสียงแกบอกว่าให้พวกมึงไปต่อเลย
ส่วนความคืบหน้าของคดีครับพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้วจังหวัดพัทลุงสอบปากคำคนขับรถตู้พร้อมคณะที่ประสบอุบัติเหตุว่าออกเดินทางจากหาดใหญ่สงขลาเพื่อตั้งใจจะมาแสดงคอนเสิร์ตที่พัทลุงระหว่างทางฝนตกครับแล้วรถเนี่ยนะฮะเบรกแล้วมันเสียหลักฉลับไปชนท้ายรถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จอดอยู่ริมทางจนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเบื้องต้นตำรวจกำลังรอให้เสร็จงานศพก่อนนะฮะถึงจะเรียกตัวคนขับรถตู้มาสอบสวนเพิ่มเติมและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเอาละฮะมาติดตามข่าวกันต่อนะครับอันนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่ครับรวบแก้วนะฮะแก๊งทรชนหื่นจับยาบ้ากรอกปากเด็ก8ขวบก่อนจะร่วมกับเพื่อนกระทำชำเราเด็กหญิงจนสลบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ 18 ธันวาคมปีที่แล้วโดยผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อแต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อครับ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนำกำลังจับตัวนายคนนี้ชื่อจีรศักดิ์หรือว่าเบนซ์สุขเขอายุ 23 ปีครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดจันทบุรีในข้อหาร่วมกันกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 13 ปีร่วมกันกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน 15 ปีกระทำการโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆใช้กำลังประทุษร้ายโดยที่เด็กไม่สามารถขัดขืนได้ครับนะก็จับกุมได้ที่หน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีจริงๆโดนอีกหลายข้อหาเลยนะแต่ก็ข้อหาในลักษณะนั้นแหละนะฮะก็คือกระทำชำเราข่มขืนนะครับ การจับกุมนี้ครับเรื่องราวนี้เล่าย้อนให้คุณฟังนิดหนึ่งเกิดมาจากว่า 18 ธันวาคมปีที่แล้วผู้ต้องหารายนี้กับเพื่อนอีก2คนเพื่อนอีก2คนเนี่ยชื่อชาตรีหานชนะแล้วก็สุรเชษฐ์จอมคำสิงห์ไปก่อเหตุข่มขืนเด็ก8ขวบเท่านั้นซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆกับชาตรี ในพื้นที่แก่งหางแมวจันทบุรีก็ใช้อุบายล่อลวงครับบอกน้องคนนี้เนี่ยที่8ขวบขอเรียกว่าน้องบีละกันบอกน้องบีว่าไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวเด็กหญิงเขา8ขวบเองคุณเขาก็เลยหลงเชื่อก็ตามไอ้3คนนี้ไปปรากฏว่า3คนนี้เนี่ยพาไปที่บ้านพักของชาตรีแล้วก็บังคับเอายาบ้ากรอกปากเด็ก8ขวบ บังคับให้กลืนยาบ้าเข้าไปกลืนเข้าไปสุดท้ายข่มขืนน้องจนสำเร็จความใคร่ทั้ง3คน จากนั้นครับเอาร่างของน้องบีที่สลบแน่นิ่งไม่ได้สติไปปล่อยทิ้งไว้ข้างทางแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีจนกระทั่งสุดท้ายเจ้าหน้าที่ครับไปสืบทราบมาแล้วก็ทราบว่านายคนนี้เป็นคนก่อเหตุก็คือชาตรีแล้วก็สุรเชษฐ์เหลือเพียงเบนซ์เพียงคนเดียวที่อยู่ระหว่างการหลบหนีคือจับไปได้2แล้วนี่คือคนสุดท้ายที่หนีอยู่ เบื้องต้นครับจีรศักดิ์นะครับหรือว่าเบนซ์ ก็ให้การภาคเศษอ้างว่าเขารู้ว่าเกิดเรื่องนี้นะแต่เขาไม่ได้ข่มขืนมีเพียงแค่ชาตรีกับสุรเชษฐ์เป็นคนข่มขืน โดยตัวเขาเนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อครับก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แก่งหางแมว <coughs> รับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับไปเรื่องของละครสัตว์กันหน่อยนะครับขึ้นชื่อว่าสัตว์ป่าควบคุมยังไงมันก็ไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงแน่ๆมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นระหว่างการโชว์ของคณะละครสัตว์แห่งหนึ่งในรัสเซียนะครับหมีที่นำออกมาแสดงเนี่ยเกิดอาการคลั่งแล้วทำร้ายเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนครับ ไปดูสิฮะ เว็บไซต์ Life Leak นะฮะเว็บนี้เขามีคลิปประหลาดๆเยอะมากเอาละมันเริ่มโกรธแล้ว
โอ้โห
เอาละ
เอาบาร์ลงนิดนึงเนาะ
เอาบาลงหน่อยสิครับไม่เห็นเลยครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นั่นน่ะ
เอาบาร์ลงหน่อย
นะฮะ ก็เป็นคลิปวิดีโอเหตุระทึกที่เกิดขึ้นระหว่างการแสดงของคณะละครสัตว์แห่งหนึ่งที่เมืองวอลโกกราดของรัสเซียนะครับ หมีตัวหนึ่งถูกนำออกมาแสดงก็เกิดอาการคลั่งแล้วก็วิ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนสัตว์นะฮะซึ่งพยายามหนีแล้วก็ใช้ไม้ตีเพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้ามาใกล้ครับ ขณะที่เจ้าหมีนั้นยังไล่ตามแล้วก็กระโจนใส่เจ้าหน้าที่ที่พยายามดิ้นรนเอาตัวรอด ท้ายสุดนะฮะพบว่าเจ้าหน้าที่นั้นบาดเจ็บจากการถูกหมีทำร้ายแต่ว่ายังไม่มีรายงานชัดเจนนะครับว่าหมีคลั่งในสาเหตุเกิดจากอะไร และมันเนี่ยถูกลงโทษอย่างไรหรือไม่ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อย
นะมันธรรมชาติมันไม่ได้อยู่แบบนี้แล้วมันไม่ได้ถูกฝึกธรรมชาติมันไม่ควรจะเป็นแบบเนี้ย
ใช่ครับ
บางทียืนสองขาบ้างละบางทีให้คลานเคลินอะไรแบบนี้นะมันอาจจะหงุดหงิดได้
เนี่ยแล้วเวลาไปดูอะไรแบบนี้เนี่ยเราไม่เห็นหรอกครับว่าหลังฉากนะเขาเลี้ยงดูมันยังไงเขาบังคับมันยังไงเขาฟาดมันยังไงคุณดูสิฮะ
เห็นข้างหน้ามันก็ยิ้มแย้มเนาะทำได้น่ารักดีบางทีเนี่ยเขาว่ากันว่าฝึกอย่างโหดเลยแหละพวกนี้
ใช่ โหดมากโหดมาก
นะฮะ เอาละครับมาติดตามข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับพบวัตถุต้องสงสัยลักษณะคล้ายลูกระเบิดแบบขว้างตกอยู่ข้างถังขยะครับใกล้ทางตัดรถไฟบ่อฝ้ายเขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ค่ายนเรศวรเข้าไปเก็บกู้ที่เกิดเหตุเป็นถังขยะของเทศบาลเมืองหัวหินครับตรวจสอบพบลูกระเบิดชนิดควันพร้อมใช้งานซึ่งใช้ในการฝึกและก็การให้สัญญาณเบื้องต้นตำรวจชุด EOD เก็บกู้ไปทำลายแล้วก็ตรวจสอบที่มาของระเบิดควันชนิดนี้ครับ ไปต่อที่นะฮะสภ.เมืองหนองคายครับเข้าระงับเหตุตำรวจเขาเข้าไปเนื่องจากว่ามีตำรวจรถไฟยศดาบตำรวจคนหนึ่งเมาเหล้าครับพอเมาเสร็จปุ๊บเอาปืนยิงขึ้นฟ้าหลายนัดเลยที่เกิดเหตุแถวๆนั้นเนี่ยเป็นแฟลตสวัสดิการเจ้าหน้าที่รถไฟภายในสถานีรถไฟหนองคายดาบคนนี้ก็เมานะฮะแล้วก็เอาปืนยิงขึ้นฟ้าอยู่บางทีสลับเอาปืนมาจ่อยิงหัวจ่อที่หัวตัวเองยังไม่ได้ยิงขออภัยก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนาน8 ชั่วโมงคุณ เกลี้ยกล่อมนานมากสาเหตุน่ามาจากความเครียดของปัญหาส่วนตัวเบื้องต้นก็แจ้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครับ ขณะที่นะฮะเลขาธิการพรรคฟุนซินเป็กของกัมพูชาเปิดเผยว่าสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์วัย 74 ปีเจ้าชายแห่งกัมพูชาและผู้นำพรรคทรงเสด็จจากโรงพยาบาลที่กรุงพนมเปญมารักษาต่อที่กรุงเทพมหานครเพื่อตรวจรักษาพระอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมหลังประสบอุบัติเหตุรถแท็กซี่ชนประสานงาขบวนรถพระที่นั่งจนบาดเจ็บสาหัสกระดูกซี่โครงและกระดูกน่องด้านซ้ายหักครับซึ่งนะฮะทางนะหลายๆคนที่ให้ข่าวกันมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อว่า น่าจะเป็นการปลงพระชนนะเพราะบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะอุบัติเหตุร้ายแรงแบบนี้ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ครั้งแรก
อืม ครับ
มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
ครับ
นะอันนี้
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ